เฮ้ยสวัสดีครับผมอยู่กับผมมาร์คจากช่อง The Makuzan นะครับ วันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับผมกับ Mod Pack ที่มีชื่อว่า Better MC ฮ่าฮ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับ Better MC นะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นคนเดียวอีกแล้วนะครับผมเนื่องจาก ก็อย่างที่บอกแล้วแหละตอนนี้ก็คือทางพี่ควีนยังติดภารกิจอยู่นะครับผมเนาะ ก็ยังไม่ว่างที่จะมาทำการเล่นด้วยครับผมเนาะ
Okay.
EP นี้ก็จะนับเป็น EP ที่ 6 ไปเลยนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่กดให้นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับผมก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Like กด Like ก่อนนะกด Like ก่อนนะกด Like ก่อนนะไม่งั้นงอนจริง ๆ ด้วย กด Like ด้วยกด Like ด้วยนะครับผมเนาะ EP นี้นะครับผม EP นี้ก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะครับผมจะเป็นยังไง ไป ใช่ EP ที่แล้วก็คือ EP ที่แล้วเราได้สู้กับ นากะตรงนี้เลยไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าเนี่ย หายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช่เนื่องจากผมจัดการไปแล้ว แล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนจะไม่มีแล้วใช่เหมือนจะไม่มีแล้วด้วย โอเคสวัสดีครับพี่แกระใช่แล้วก็วันนี้นะครับผมวันนี้เราเป็นเรื่องงามยามดีแล้วนะครับผมที่เราจะได้ไป นรกกันนะครับผม อันดับแรกนะครับผมซึ่ง ยังไงอะ เราตรงนั้นอะไอตรงนั้นผมได้ขุดเอา Kindling Obsidian ออกไปแล้ว
Okay.
หรือลืมว่ามันต้องการไฟแช็กด้วยแป๊บนึงนะขอดูก่อน ไม่มีเลย มีปะเนี่ยไม่มีเลยเดี๋ยวเราขอกลับ ไปเอาไฟแช็กก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเอาไฟแช็กกันก่อนเนาะ ไม่รู้ไฟแช็กอยู่ไหนอะ ไฟแช็กอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงเจอละ โอเค โอ้ยอย่าถือแบบนั้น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 ไม่ดีไม่ดีถือแล้วกดคลิกขวาด้วยไม่ดีเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันติดขึ้นมาแล้ว ยุ่งกันเลยนะครับผมใน EP ที่แล้วถ้าสมมติว่าแบบมันแบบเรียกว่ายังไงมีเสียงคีย์บอร์ดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเรียกว่ายังไงอะผมเปลี่ยนไมค์ใหม่ตั้ง 3-4 รอบแล้วไมค์ตัวเนี้ยถือว่าดีที่สุดแล้วสำหรับมาอัดหรือว่ากลับมา cast ของผมนะครับผม โอเคได้มาก่อนเฮ้ย อะไรอ่ะ3 ตัว บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว มาจากไหนอ่ะ อีกแล้วเลย1 2 3 ตัวพระเจ้า โอ้ยไม่ไหวแล้ว ต้องไปเปิด EP มาเจอเลยแบบนี้ด้วยเดี๋ยวขอกินก่อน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 โอ้โห โอ้ย4 ตัว4 ตัว5 ตัว อะไรนี่ ไม่เอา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  ตาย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 นากะตายนากะตาย สวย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  โอ้โห5ตัวคุณผู้ชม เฮ้ยอะไรนี่ เปิดมาเข้าเลยเหรอโอ้โห 4ตัว มาจากไหนกันน่ะ โหล ตีก่อนละตีก่อนละมาดิ มา เข้ามาดิ มาเข้ามาเข้า มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ ตีฟรี มามามาตาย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 ไปหนึ่งตายไปหนึ่งมาดิมาดิ โอ้โห แย่ละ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  โอ้โหตีไม่โดนเลยตีไม่โดนเลย มาดิ มาดิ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  ตายตายตายไปดิเดี๋ยวเราล่อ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 มันมานี่ดีกว่า ปึ๊บ มา ไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิว ซับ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 สวยสวย ตายไหมตายตาย ตาย ตายหมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยัง ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว แป๊บนึง โอ้โห มาถึงก็เจอเลย ไม่ก็ เปิดคลิปมาเจอเลย เดี๋ยวอันดับแรกขอนอนก่อน โอเค ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว คืออะไรอ่ะ โอ้โห จะมีอีกปะเนี่ย ไม่น่าจะมีแล้วนะ โอ้โหอาหารที่เตรียมไว้คือหมดเลย เฮ้ย อะไรนี่เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้ว ตาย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  โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงถอยถอยก่อน ฮัลโหลทำไมมันเกิดอ่ะ1 2 3 3ตัว4ตัวพระเจ้า โอ้โห โอ้ ตายตายตายดอกไหม ดอกเคี้ยวมาดอกเคี้ยวมาโอ้3 4ตัวท่านผู้ชมอะไรนี่ ตรงนี้นี่มันคืออะไรอ่ะมันมี spawner หรือว่าอะไรอ่ะ ทำไมมันเยอะจัง โอ้ไม่ไหวนะนี่ โอ้ลูกธนูคือเหลือแค่ดอกเดียวเอง โอ้ยโอ้ยโอ้โหดูดิดูดิดูดิ ไม่ไหว เฮลเฮล ขอกำลังเสริมขอกำลังเสริมกำลังเสริม โอ้ยหมวกจะพังหมวกจะพังหมวกจะแตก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  มา สักหน่อยมา มา สักหน่อยมา บวกกันหน่อยมา เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เล่นพิษไม่เล่นพิษโอ้โห น้องมันก็เล่นพิษซะเกิน ตายไปดิตายไปดิ ตายไปดิ อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่ง หลังบ้านมันคืออะไรทำไมมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมมันเกิด อันนี้ได้อะทำไมมันต้องมาเกิดหลังบ้านเราด้วยอะ ไม่เข้าใจอะ ไม่ไหวแล้วไปก่อนดีกว่า ตาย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 แบบนี้ เจอมาแบบ2 EP รวดแล้วนะแต่ EP ที่มันเยอะเกินไปอ่ะไม่ต้องผู้ชม โอ้โห ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆคือแบบเรียกว่ายังไงอ่ะมันแบบ เยอะเกินอ่ะ อากาศ ตก โอ้ไม่รู้แบบ มันเป็นจุด spawn หรืออะไรมันมี spawner เหรอ ก็วาง โอเคครับประตูนรกเราก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราขอวาง เดี๋ยวเอายังไงดีอ่ะ ผมว่าเราย้ายดีกว่าเราย้ายไปที่แถวบ้านเราดีกว่าใช่ใช่ใช่ งั้นไปที่แถวบ้านเราเลยก็ได้ครับ โอเค เสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไป ที่หลังบ้านเรานะฮะเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่า มันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยว เรามาทำประตู Nether ตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวขอไป เดี๋ยวเอาไปเอา ที่ขุดมาก่อน พวกโอเค พวกไม้ก็พอแล้ว เราจะเอาประมาณตรงนี้ก็แล้วกัน ง่ายดีตรงนี้ โอเค
ปึ๊บปึ๊บเราจะทำแบบนี้ วางลงปั๊บปั๊บ1 2 3 1 1 2 3แล้วก็ มีกัน ใช่ถูกแล้วมีกัน1ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่เราก็จะทำแบบนี้
นี่มันก็จะเป็นการประหยัดงบไปอีกหนึ่ง ในเมื่อพร้อมแล้วนะครับผม เราก็ไป Let's get it นี่นะครับท่านผู้ชมนี่คือ Nether Portal นะครับโอเค อันดับแรกเนาะนอนก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมเสบียงอาหารแล้วเราไปตะลุย Nether Portal กันนะครับไม่ไหวจริง สวัสดีจ้าเด็กๆโอเคอย่างนั้นก็มี โอเคได้4ก้อนเองอะ ไม่เห็นจะคุ้มเลย แล้วข้าวหายไปไหนหมดเหรอ คือแบบทำไมเล่นคนเดียวมันชอบเจอแต่อะไรแบบนี้ท่านผู้ชมคือแบบ บางทีผมก็แอบสงสัยนะแบบ แบบที่เล่นกับพี่คุยนี่คือแบบคอนเทนต์ไม่ค่อยเข้าหาเลยแต่วันนี้คือแบบโอ้โหเข้าหาตั้งแต่หัววันน่ะคือแบบผมนี่งงเลยเดี๋ยวเราไป ทำรั้วกั้นไว้ก่อนเผื่อแบบมีชาวบ้านแถวช่อง มาเข้านะฮะ แป๊บนึงนะ อ่ะประมาณนี้แหละ แต่หิวข้าวเร็วมากแต่หิวข้าวเร็วมากคือแบบ ต้องทำอะไรกินแล้วล่ะผมดูทรงแล้ว มันทำอะไรได้กินได้บ้างอ่ะแป๊บนึงนะ ขอดูก่อน วันนี้มันโอ้โห dog food อันนี้มันอาหารหมาเลยนี่ซีฟู้ด มันกินไม่ได้เลยอ่ะแป๊บนึงนะต้องขอดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง ผมว่าต้องกินของที่มัน อันนี้ก่อนก็แล้วกัน2หัวใจ หัวใจครึ่ง2หัวใจหัวใจ2หัวใจเอาแอปเปิลแอปเปิลปกติไปก็แล้วกัน3 2 1ไป <laughs> หยอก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 อ่ะจริงแล้วจริงแล้วจริงแล้ว ไป โอ้โห โหดูดิท่านผู้ชม น่ากลัวมาก ไม่รู้อะไรต่อมีอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ อ้าวสวัสดี เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหมีแต่ของที่แบบเฮ้ยอันนี้เป็นของดีเก็บก่อน Nether Quartz เหมือนจะเอาไปทำอะไรได้นะ Nether Quartz เนี่ย อันนี้คืออะไร Blackstone มันคืออะไรอ่ะ จะไม่ได้อะไรเลย อ้าว โอ้ดูดิท่านผู้ชม มันอะไรกันนี่ เฮ้ยทำไมมี Enderman อยู่ในนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ยแล้วตัวนั้นคือตัวอะไรอ่ะ ต้องเข้าไปดูใกล้ๆท่านผู้ชม โอ้ทำไมในนี้มันมืดจังอ่ะ อันนี้คืออะไรไอปั๊บ เฮ้ยตัวอะไรนี่ อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปนะ เฮ้ยมันคือ monster มันคือ monster มันคือ monster โอ้โหตีไม่เข้าด้วย เฮ้ยสองตัว เอาเลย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 สวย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 ครับสวยพี่สวยสวยครับพี่สวยตีเลยตีเลยย่าย่า โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับมันคืออะไรอะได้ breed มา เอ้ยนี่คืออะไรอะมันโอ้ยโอ้ย ตีแรงมาก แล้วแบบโอ้โห shader แบบมัน โอ้เฮ้ยมันทำไมมันมีมืดมีอะไรด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วไม่ได้เอาทอสมาด้วย มันต้องใช้อะไรตีอ่ะเอาตีหมดละพี่ขอบคุณครับ เฮ้ยมันมีกลางคืนมันมีมืดมันมีกลางคืนด้วยอ่ะท่านผู้ชม อันนี้คือผมปิด ReShade ผมปิด shader อะไรหมดแล้วนะ คือแบบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะต้องไปเอาไฟอ่ะผมบอกเลยต้องไปเอาไฟอ่ะไม่ไหวจริงๆต้องไปเอาไฟเดี๋ยวถ้างั้นขอกลับไปตั้งหลักก่อนก็แล้วกัน กลับไปตั้งหลักก่อนนะฮะท่านผู้ชม ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงขนาดนี้ผมปิด shader แล้วนะเนี่ยดูดิ ปิด shader ปิดอะไรหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ เดี๋ยวกลับก่อนกลับไปตั้งหลักก่อนฮะกลับไปตั้งหลักก่อน โอเคเรากลับไป shader เดิมแล้ว เอาสิ่งแรกที่สำคัญเลยก็คือเป็น torch อะ torch สำคัญเลย torch สำคัญสุดตอนเนี้ย เราต้อง craft ก่อนนะฮะ วางผิด torch ต้อง craft เยอะๆครับเดี๋ยวถ่านเดี๋ยวเราค่อยเผาเอาก็ได้ไม้เรามีเยอะอยู่นะ พี่ควีนตัดมาเยอะมากเลยเดี๋ยวเราเผาไว้เลยก็ได้นี่กว่า
Okay.
เราเผาไว้เลยก็ได้นี่หว่า เผาไปเลย โอเคมี torch 64 อัน เอ้ยอย่าถืออย่าถืออย่าถือ งั้นก็เก็บเลย torch เก็บไว้นี่อ่ะเราเอาไปแค่64 อันก็พอแล้ว โอเคแล้วก็เก็บพวก ของมีค่าต่างๆเอ้ยเดี๋ยวเราทำอันนี้เดี๋ยวเราทำ dagger ก่อน มันวางแบบนี้ปะแล้วก็แบบนี้ นี่ไง นี่ไงได้ละ นากะ dagger มีดนากะเลยขอลองก่อนตัวอะไรดีอะซอมบี้ตรงนี้ก็แล้วกันใกล้ดีลองหน่อยก็แล้วกัน ก็ ไม่ได้ต่างอะไรจาก อันนั้นเท่าไหร่ ใช่ก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่แต่แค่ damage มันตีแค่3แต่อันนี้มันตีไป มันทำลายแค่3มันถึง9เลยอะ9หัวใจตี2ตีแตกอะขวานอะ ซึ่งผมว่าเราทำขวานมาเพิ่มดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค โอเคครับล่ะเราจัดของจัดอะไรให้เรียบร้อยโอเค กระเป๋าพร้อม dagger พร้อม โอเค พวกแบบซอมบี้ piglin อะ เยอะมาก คือหินเล็กโอ้ยโอ้ย wither wither skeleton wither skeleton โอ้โห ไปโลกกันก็แล้วกัน เฮ้ยเก็บตายจะตายไหมเนี่ย ตาย ไม่น่าจะตีเราอันนี้ไม่น่าจะตีเราแล้วเราไม่น่าจะตีโอ้โห ดีนะที่ไม่ตกอ่ะ เดี๋ยวเราปัก โอเค สวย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 มัน drop ฐานอยู่ ลืมว่าติ weakness อยู่ รู้สึกว่าตรง โอ้ย Hoglin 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 ขอโทษขอโทษขอโทษ Hoglin ใส่ก่อน โอ้แล้วมันมีลูกด้วย มาดิ poison poison อ่ะติด poison ivy อ่ะ มาดิ มาดิ ตาย อุ้ย ใน Hoglin อุ้ยในเนื้อ Hoglin ด้วยเออลืมว่า Hoglin มันทำ อันนี้ได้ โอ้โห Enderman เยอะมากตรงนี้ท่านผู้ชมอุ้ย อย่าไปมอง ต้องเอา Nether rock ไป ไอเรามันก็วิ่งมาเนาะวิ่งมาจะเหมือนเนี่ยเดี๋ยวก็โดนตีแล้วก็เดี๋ยวมันก็มาตีเราอีกโอ้ เออมันคือ Nether Tower หรือเปล่าไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรไม่รู้อะไอตรงนั้นอะแต่เดี๋ยว ผมค่อยหาทางเข้ากันแล้วกันตอนนี้ผม โอ้ยังมาเจอตัวนี้อีก ขอวางก่อนก็แล้วกัน โอ้ดีดมาไม่พักเลย โอ้โหตรงนี้ก็เยอะอีก เฮ้ยอยา โอ้ อยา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  เฮ้ย
A few moments later.
วิ่งเดี๋ยวเราลองทำแบบพวก speedrunner ดูนะครับทดสอบ เดี๋ยวเราทดสอบ ไม่น่าทดสอบเลยตู เดี๋ยวขอวางก่อน ก็แล้วกัน โอ้แล้วมันเยอะจังอ่ะ ต้องต่อลงไปแบบนี้เป็นทีละ step อะ เดี๋ยวเราหาทางลงใหม่ก่อนอุ้ยแต่ไอตัวนี้มันเยอะจังอ่ะ ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย ทางที่ลงได้ไหมเอ้ยนี่ไง ลงตรงนี้ก่อน ลืม มาเลือดไม่มี ดีจริงๆดีจริงๆ นี่มัน ดีเจนไปหมดแล้ว ขออนุญาตเทรดแล้วไปเลยก็แล้วกันท่านผู้ชม ขออนุญาตเทรดแล้วไปเลยก็แล้วกันทางไหนทางขึ้น ขอไปพักก่อนไม่ไหวแล้ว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  ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริง ของครบใช่ไหม โอเคกระเป๋าครบกระเป๋ายังอยู่กระเป๋ายังอยู่ โอเคของครบ กลับก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะครับผมวันนี้เนาะเราก็จะออกทะเลอีกแล้วนะฮะ ซึ่งไม่ต้องห่วง เราออกทะเลได้ชิวๆนะเพราะว่า เราไม่ต้องลงแบบ ลำบากแล้วเพราะเรามีทางลงแล้วฮะเป็นไงเป็นไงแต่ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยแต่เรือหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวทำแบบนี้แล้วก็ โอ้ต้องไปคราฟเรือใหม่อ่ะ แย่เลย เดี๋ยวนะ แมปมันมีพีเดเจอร์ตรงนี้ด้วย น่าสนใจ แต่ว่า ถ้าเรากลัวมันจะมีไอ้ตัวธงก็ดิถ้ามีตัวธงนี่คือเราจบเลยอ่ะ ถ้ามีตัวธงนี่คือจบเลยอ่ะ งั้นก็เราไปตรงนู้นเลยก็ได้นะแต่ว่ามันจะมีวิธีเหมือนเดิมนะครับ ไป ไปแล้วจ้า ไปกันเลย let's go
มันก็ไม่มีอะไรนะผมว่าในความรู้สึกแบบอย่างเนี้ย ตรงนี้มีอะไรเอ่ย
เฮ้ย อันนั้นคืออะไรนะ อันนี้มันคืออะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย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  เฮ้ยส่งมือเต็มเลย Unbreaking 2
ว้าว
เก็บก่อน ลูดเข้าไปเลย ลูดเข้าไปเลย เฮ้ยนั่นมัน waystone ป่ะน่ะ ไม่ใช่ waystone แต่ขุดก่อนกันแล้วกัน ได้ของเลยได้ สวยเก็บมาไว้เก็บไว้ ไอตัวนี้มันไม่ค่อยได้จำเป็นอ่ะเก็บ waystone ไว้ก่อนสวยสวยสวยทุกคนเรามี waystone กันแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรแล้วขึ้นก่อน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  อ๋อ โอเคเรามาจูดนี้เสร็จแล้วเอ้ย ตรงนั้นก็มีตรงนั้นก็มีตรงนั้นก็มีเดี๋ยว ขออันสักหน่อยขอนั้นสักหน่อยก่อน ถ้าแบบเอ้ย มีชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยแหลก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 เฮ้ยมีชาวบ้านมีชาวบ้านมีชาวบ้านอุ้ยนี่มันหมู่บ้าน เฮ้ยมันเหมือนหมู่บ้าน EP แรกเลย แต่เป็น cherry rose cherry rock เฮ้ย โหแหลกเลยแหลกเลยแหลกต้อนรับเลย สวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนอุ้ย หมู่บ้านแบบสไตล์ แบบนึงนะ รู้สึกไหมว่ามันใช้ชีวิตยากไหมทุกคน ขออนุญาตเลยก็แล้วกันขออนุญาตรู้เลยนะอุ้ยมี cherry blossom โอ้โห เพียบเลยของอ่ะ โอ้โหหมู่บ้านดีหมู่บ้านดีหมู่บ้านดีอันนี้หมู่บ้านดี ไอตรงนี้ก็อุ้ย สวยสวยสวยพี่ควีนต้องเห็นคลิปนี้แล้วพี่ควีนต้องเห็นคลิปนี้แล้ว แต่หมู่บ้านน่าอยู่มากแต่หมู่บ้านน่าอยู่มาก หมู่บ้านน่าอยู่จริงหมู่บ้านน่าอยู่จริงโอ้มี broadcast เยอะมากเลย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ copper golem สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้โหแหลกมากแหลกมากแหลกมาก นี่ไง waystone สวย โอเค โอเคโอเคมาดิมาดิ โอเคเราเจอ waystone แล้วครับทุกคน หมู่บ้านนี้มี waystone ด้วยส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 วยเราจะได้เอา waystone ตัวเนี้ยไปวางไว้ที่บ้าน ขอหาที่นอนกันขอนอนด้วยแล้วกันพี่ชาย ขอนอนด้วยนะ โอเค มืดละสวยไป let's go พี่ชาย โอเคเลยที่นี่คือแบบดีมากทุกผู้ชมดูดิ คือแบบมันเป็นหมู่บ้านที่ทันสมัยจัดเลยอะ ที่ถือว่าดีถือว่าดีหมู่บ้านนี้โอเคมี waystone แล้วฮะ เราก็ได้ waystone เป็นที่เรียบร้อย
A few moments later.
นี่คืออะไรอะ โอ้โหมี แต่ตัว trident เต็มเลย ก็ของก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เนาะ มันไม่มีอะไรเลยแหละเอาตรงๆเลยคือมันไม่มีอะไรเลยตอนนี้ EP นี้ก็มันก็ถือว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็คือตอนนี้เรา ไปที่ Nether ได้แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีติดนู่นนี่นั่นอยู่ กันเลย โอเค ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็วิ่งขึ้นไปก่อน เนาะ โอเค เด็กๆกลับมาแล้วจ้า เดี๋ยว waystone เอาไว้ตรงมุมนี้โอเคแล้วเขียนว่า home โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น waystone home นะครับผมเนาะก็จะเป็นบ้านเรา เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะเราก็จะ warp ไปที่หมู่บ้านนั้นได้ด้วยนะครับผม ใช่ก็ทั้งหมดก็ใช้เวลาประมาณ เรียกว่ายังไงอะ พันกว่ากิโลอะเอ้ยพันกว่าบล็อกอะใช่ก็น่าจะประมาณกิโล2กิโลกิโลครึ่งนะครับใช่ ก็ตีเหมือนเป็นเมตรแหละผมตีเป็นเมตรอะไม่รู้ว่าแบบใช่มันก็ กิโลหนึ่งครับใช่กิโลหนึ่งกิโลครึ่งโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมเป็นไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่านะครับผมเนาะ EP นี้ก็ตั้งแต่หัวคลิปเลยนะกะใช่แบบเจออะไรเยอะแยะมากคอนเทนต์วิ่งเข้าหามากเลย ที่ตอนเล่นคนเดียวเนี่ยคอนเทนต์วิ่งเข้าหาจัดเลยทั้งนากะเอยแล้วก็ไปที่นรกก็ ตายแบบโอ้โหจ้าละวันจนแบบเริ่มจะท้อใช่แล้วก็แต่มันก็ยังมีความโชคดีที่เราได้ waystone มานะมันก็คือไอ้ข้างหลังนู่นนะครับเห็นไหมตรงซ้ายมือตรงกระจกนะใช่มันเป็น sandy waystone นะครับผมแล้วก็เราไปเจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่แล้วก็
Okay.
waystone เนี่ยมันมีผลต่อเกมมากเลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเราจะใช้ warp ไปไหนมาไหนได้ซึ่งถ้าเราออกสำรวจไปเจอปุ๊บหมู่บ้านปุ๊บเราก็กดคลิกเพื่อแบบยืนยัน waystone เราก็สามารถกลับมาที่หมู่บ้านเราได้เหมือนเดิมใช่ถือว่าดีถือว่าเป็นเรื่องดีโอเคครับผมอย่าลืมนะครับผมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็จะถึง500 sub แล้วนะครับผม220แล้วตอนนี้ถือว่ามาไกลมากนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกด sub นะครับกด Subscribe นะครับผมพยายามแห่กันมากด Subscribe ให้ผมถึง500 sub แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด Member ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะได้แบบมีแบบสติกเกอร์ให้ใช้กันนะครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันครับบ๊ายบายจ้า see you.